ก็สวัสดี ลูกๆ6/8ทุกคนนะครับสำหรับวันศุกร์เนาะวันนี้วันศุกร์สิงหาคม64นะครับ ก็เจอกันวันนี้คาบเดียวเนาะฟิสิกส์ว30210ตอนนี้ต้อนรับอรไทยบุญถูกเข้ามาแล้ว10 11 12คนแล้วนะครับก็ฟังไปเรื่อยๆลูกงานให้ส่งตรงเวลานะครับ ถ้ายังไม่ส่งครูจะมี คลิปในช่อง YouTube ของครูนะให้เข้าไปดูเฉลยแบบฝึกหัดมีทั้งเนื้อหาหมดเลยเดี๋ยวหลังจบคาบนี้นะครับครูก็จะส่งลิงก์ให้ดูในเป็นลิงก์ของที่ครูทำไว้ใน YouTube ของครูแหละ นะครับ ส่วนคนที่ครูเห็นส่งเข้ามาแล้วหลายคนนะครับเกือบ 80-90% แล้วแหละ ณัฐพงศ์เข้ามาแล้วณัฐพงศ์ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับวันนี้ก็สบายๆนะครับวันศุกร์ สัปดาห์หน้า นักเรียน on hand นะครับ on hand ทำงานเคลียร์งานที่บ้านนะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาเหมือนกับเมื่อกี้ตติยาบอกว่า มันซ้อนกันใช่ไหมตัวหนังสือให้แจ้งครูเข้ามานะครับบางครั้ง ไฟล์ที่ครูส่งให้เนี่ยว่าอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ให้แจ้งเข้ามาเดี๋ยวครูจะส่งให้ใหม่นะครับทั้งไฟล์ที่เป็นสไลด์การสอนแล้วก็ทั้งแบบฝึกหัดด้วยนะครับให้แจ้งเข้ามานะครับตรงไหนที่มันบกพร่องนะครับให้แจ้งด้วย นะครับวันนี้เราจะมาเจอกัน เกี่ยวกับแบบฝึกหัดนะลูกแบบฝึกหัดที่3นะครับเดี๋ยวเรา เพื่อนเข้ามา12 13ไม่เป็นไรนะครับก็ฟังไปเรื่อยเพราะมันคาบเดียว นะครับ นักเรียนดูไปด้วยฟังไปด้วยลูก ครับ เดี๋ยวแชร์หน้าจอนิดหนึ่งนะครับ เรามาดูแบบฝึกหัดที่3นะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนให้ถามครูนะลูก นะครับ แบบฝึกหัดเพิ่มเติมที่3นะครับเรื่องแรงกระทำต่อขดลวดที่มีกระแสไฟฟ้าผ่าน และอยู่ในสนามก็คือสนามแม่เหล็กละเพราะเราพูดถึงสนามแม่เหล็กอยู่เนาะตอนนี้ นะครับนี่ตกคำว่าแม่เหล็กไปก็ให้เข้าใจไว้ก็คือสนามแม่เหล็กนั่นเอง นะครับรายวิชาว30210ฟิสิกส์นะครับ ครู ถามไว้อยู่7ข้อนะครับ คนที่ทำเสร็จแล้วก็ถือว่าทบทวนไปเนาะลูกเนาะก่อนที่จะทำเราก็ดูคำอ่านคำชี้แจงให้เข้าใจก่อนลงมือทำนะครับ ข้อไหนที่มันเป็นตัวเลือก นะครับก็ทำเครื่องหมายกากบาท หรือเครื่องหมายวงกลมรอบๆตัวเลือกแล้วก็ให้แสดงวิธีคิดวิธีคำนวณ หรือวิธีทำด้วย นะครับเรามาดูข้อที่1ก่อนลูกนะครับใครไม่ทันก็ดูตามนี้เลยนะใครเสร็จแล้วก็ทบทวนมีอะไรให้ถามครูเลย นะครับเขาถามว่าถ้ามีกระแสไฟฟ้าผ่านลวดตัวนำเส้นตรงจะมีอะไรเกิดขึ้นรอบๆเส้นลวดนั้น ครับให้วาดรูปประกอบด้วย อันนี้ สอนไปแล้วนะคาบที่แล้วเราเรียนไปแล้ว ก็เกิดอะไรเกิดสนามแม่เหล็กขึ้นรอบๆใช่ไหมครับ รอบๆอะไรรอบๆเส้นลวดตัวนำที่เป็นเส้นตรงนะอย่างเช่นในรูปข้างล่างเนี้ย นะครับ ทิศทางของสนามแม่เหล็กเนี่ยเราใช้กฎมือขวานะครับกฎมือขวานี่ก็คือ เรา ให้นิ้วหัวแม่มือแทนกระแสไฟฟ้าใช่ไหมครับตัว I เนี่ย ส่วน นิ้วทั้ง4ของมือขวานั้นแทนทิศของสนามแม่เหล็กอย่างเช่นกรณีนี้นะครับเราจะเห็นว่าทิศของสนามแม่เหล็กมันจะวนไปทางเนี้ย ถ้าเราดูตรงนี้ก็คือมันมีทิศทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมลูก มีหลายวงนะครับมีหลายๆวงนะครับเราก็วาดรูปประกอบนี้ด้วยแล้วก็ไปทบทวนนะครับ สรุปก็คือเมื่อให้กระแสไฟฟ้าในลวดตัวนำตรงมันจะเกิดสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นรอบๆเส้นลวดใช่ไหมครับ ทิศทางของสนามแม่เหล็ก และกระแสไฟฟ้าตรวจสอบได้จากกฎมือขวานะครับกฎมือขวา ข้อ2ครับ ถ้าให้กระแสไฟฟ้าผ่านขดลวดตัวนำวงกลม เมื่อกี้เป็นเส้นตรงนะ ถ้าเป็นวงกลมลูกวงกลมปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไป นะครับมันก็จะเกิดสนามแม่เหล็กขึ้นรอบๆลวดตัวนำเหมือนกัน นะครับทิศทางของสนามแม่เหล็กและกระแสไฟฟ้าตรวจสอบได้จากกฎมือขวาเหมือนเดิมไปทบทวนนะลูกนะครับให้นิ้วทั้ง4วนตามทิศกระแสไฟฟ้า นิ้วหัวแม่มือ ชี้ไปตามทิศของสนามแม่เหล็กดังรูปข้างล่างรูปข้างล่าง นะครับกรณีนี้เห็นไหมสนามไฟฟ้าไอสนาม ทิศของกระแสไฟฟ้ามันวนตามเข็มนาฬิกามาทางนี้ตัว I ลูกกระแสไฟฟ้าวนมาทางนี้ เราก็ใช้ กฎมือขวาโดยให้ มือทั้ง4นิ้วทั้ง4วนไปตามทิศกระแส นะครับ แล้วก็ให้หัวแม่มือ แทนทิศของ สนามแม่เหล็กกรณีนี้ลูกมันจะเกิดสนามแม่เหล็กขึ้นตรงแกนใช่ไหมนี่ ตรงแกนของวงกลม นะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้วเหนือลูกขั้วเหนือ นะครับสนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งออกจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้ นะครับแล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่มันเกิดก็คือเกิดรอบๆวงกลมส่วนของวงกลมเนี่ยใช้กฎมือขวาตรวจสอบเหมือนกันเพราะเวลาเราตอบให้เราวาดรูปนี้ด้วยแล้วก็กลับไปทบทวน กฎมือขวานะ เดี๋ยวดู เมื่อกี้ใครเข้ามา เข้าได้ไหมเมื่อกี้นี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว นะครับอ้าว ต่อเนาะต่อ นะครับเพื่อนเข้ามา แต่จริงกูตั้งออโต้ไว้แล้วนะเข้ามาได้อยู่ นะครับ ดูข้อ3ครับขดลวดโซเลนอยด์ โซเลนอยด์คืออะไรลูกโซเลนอยด์ โซเลนอยด์ก็คือขดลวดที่เป็น ฉนวนใช่ไหมลวดทองแดง พันเป็นรอบๆเป็นทรงกระบอก หรือเป็นเกลียวใช่ไหมเป็นเกลียวหรือเป็นลักษณะของลวดสปริงเนี่ยแบบเนี้ย พันรอบพันแบบเนี้ย เขาเรียกว่าโซเลนอยด์ลูกถ้าเป็นลักษณะเนี้ย นะครับถ้าปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปมันก็จะเกิดสนามแม่เหล็ก นะครับ ขึ้นรอบๆขดลวดนั้นสนามแม่เหล็กเกิดยังไงกลับไปทบทวนเพราะว่าครูถามแค่นี้ว่าโซเลนอยด์คืออะไรเนาะครูก็ตอบตรงๆ แค่นี้ครูไม่ได้ให้วาดรูปก็ไม่ต้องวาดนะครับ มาดูข้อที่4ครับข้อที่4เป็นข้อสอบเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย นะครับเขาถามว่า ให้พิจารณาวงกลม รูปข้างล่างนี้นะ วงกลมนี้มันจะมีกระแส I ลูกตัว I คือกระแสนะ มีทิศไหลผ่านไปดังรูปที่เขาให้มา กระแสไฟฟ้ามันไหลวนมาทางนี้ นะครับ ถ้าแบบนี้คือตามเข็มนาฬิกาเนาะ ไหลวนไปทางนี้ตามเข็มนาฬิกา เขาถามว่าที่จุด O จุด O เนี่ยมันจะมีแรงลัพธ์ก็คือแรงแม่เหล็กเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่และมีทิศไปทางไหน ตรงนี้เขาบอกว่าไม่ต้องคิดสนามแม่เหล็กโลกลูก เราก็ไม่ต้องไปคิดนะสนามแม่เหล็กโลกเราพูดไปแล้วมีทิศทางยังไงเราก็ไม่ต้องไปสนใจตรงนี้เขาก็จะมีตัวเลือก1 2 3 4นะอันนี้มือขวา ครูก็วาดไม่สวยเท่าไหร่นะมือขวาชี้ไปวนไปตามทิศกระแสลูกเห็นไหมครับนิ้วทั้ง4นี่วนไปตามทิศกระแส นี่คือกระแสไฟฟ้า นะครับทีนี้หัวแม่มือนักเรียนเห็นไหมครับถ้าเราวนไปตามทิศของกระแสหัวแม่มือเราจะชี้ลงมาด้านล่าง ไอหัวแม่มือนี่คือทิศของสนามแม่เหล็กมันมีทิศลงมาข้างล่างใช่ไหมครับจะมีทิศลงมาทางนี้ นะครับ ถ้าเราวนไปทาง อีกจุดหนึ่งนี่ทางขวามือที่ครูวงเนี่ย สนามแม่เหล็กก็จะมีทิศพุ่งลงมา ทิศทางแบบนี้เหมือนกันนะครับอันนี้เขาตรวจสอบความเข้าใจแค่นั้นเองว่า ทิศมันพุ่งไปทางไหนนะครับเพราะถ้าทิศพุ่งลงมีไหมครับพุ่งลงไม่1ก็2ใช่ไหม พุ่งลงนะพุ่งลงตั้งฉากกระดาษก็คำตอบคือข้อ2ใช่ไหมครับ นักเรียนไปลองตรวจสอบดูนะครับตอบข้อ2เนาะข้อนี้ใครทำมาแล้วตรวจสอบดูลูกว่าถูกไหม มาดูข้อ5อันนี้เป็นส่วนของคำนวณ นะครับส่วนของคำนวณนะ เขาถามว่าเส้นลวดความยาว5เมตรถ้าเป็นเซนหนูต้องเปลี่ยนเป็นเมตรก่อนลูก ตัว L เห็นไหม L เป็น5เมตรแล้วตรงนี้5เมตร กระแสไฟฟ้า4แอมป์ 4แอมแปร์ 4A ตัว A ใหญ่ นะครับวางอยู่ในสนามแม่เหล็กที่มีขนาดสม่ำเสมอ10กำลังลบ3เทสลานี่คือสนามแม่เหล็ก10กำลังลบ3เทสลา โดย ลวดทำมุมฉากกับสนามแม่เหล็ก มุมฉากก็คือมุม 90 นะ ถึงแม้เขาไม่บอกต้องเข้าใจนะ 90 องศา ให้หาแรงลูกแรง ที่กระทำ ต่อเส้นลวดนี้ก็คือแรงแม่เหล็กกันแหละนะครับ ทีนี้เมื่อนักเรียนรู้จัก ทราบ ปริมาณที่เขากำหนดมาแล้วว่ามีอยู่กี่ปริมาณเนาะ นะครับ แรงแม่เหล็กมันก็มีสมการที่เราจะนำมาใช้ในการคำนวณหาค่าขนาดของแรง I L B sin theta F เท่ากับ I L B sin theta เซตาคืออะไรลูกเซตาคือมุม ของ ขดลวด ตัว L นี่นะลวด กับอะไรกับกระแสไอกับสนามแม่เหล็ก B ใช่ไหม ตรงนี้มันตั้งฉากกัน ตั้งฉากก็คือ ทำมุมเท่าไหร่ 90 องศาใช่ไหม ทีนี้เซตาตรงนี้ก็คือ 90 แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะ L ตั้งฉากกับ B นี้ให้เราคิดเลยว่า sin 90 มีค่าเท่ากับ1นะแทน 1 ลงไปเลย เพราะฉะนั้น sin เซตาตรงนี้เป็น 1 นะ แต่ถ้าเป็นมุมอื่นก็หาค่า sin ของมุมนั้นๆไป นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สมการนี้ออกมานะครับ F เท่ากับ มีคนเข้ามาเนาะเมื่อกี้นี่เข้าได้ถ้าเข้าไม่ได้แจ้งครูนะลูก ILB นะครับ แทนค่าเลยนะครับ I เท่ากับเท่าไหร่ลูก I เท่ากับ 4 แอมป์ L เท่ากับ 5 B คือ 10 กำลัง เท่าไหร่ล่ะลบ3ใช่ไหม นะครับ 4 5 20 คูณด้วย 10 กำลังลบ3ลูก หน่วยของ แรงมีหน่วยเป็นนิวตันใช่ปะ ทีนี้เวลาเราตอบเราพยายามดูว่าตัวเลขมันอยู่ในรูป สัญญากรหรือรูปทั่วไปหรือยัง อย่างเช่น 20 นี่เขาก็ไม่นิยมตอบนะ เราก็จะตอบเป็น 2 โดยเลื่อนทศนิยมไปข้างหน้า 1 จุดเนาะ เราก็จะได้แรงแม่เหล็กตัวนี้ลูก F เราเลื่อนมา 1 จุด เดินมาข้างหน้า 1 จุดลูก ปกติทศนิยมมันจะอยู่หลังเลข0ใช่ไหม นะครับ เราเลื่อนมา 1 จุดก็จะได้ 2 คูณ 10ตัวเลขชี้กำลังลดลงเพิ่มขึ้น 1 นะครับ ก็คือเป็นลบจากติดลบ2ไอติดลบ3เป็นลบ2นะครับ อันนี้ก็คือ คำตอบ 2 คูณ 10 กำลังลบ3นิวตันนั่นเองนะครับ ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ เดี๋ยวครูดูเพื่อนหน่อยนะ เพื่อนเข้ามาแล้ว ใครเข้ามา อ้าว เข้าได้อยู่เนาะ อ้าว เพิ่มมาแล้ว ได้ 16 คนแล้ว โอเคครับ โอเค มาต่อนะ เข้าไม่ได้แจ้งครูนะลูก ซ่อนนิดนึง ต่อไปเรามาดูข้อที่ 6 ลูก ข้อ 6 ก็เป็นข้อสอบ มี 7 ข้อเนาะ ข้อ 6 เป็นข้อสอบเข้าเรียนต่อ ในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ใน หลายปีที่ผ่านมาแล้วล่ะเขาถามว่าลวดแข็ง AB ตามรูปนะ นี่ AB คือวัดจากบนลงล่างเนี่ย พาดอยู่รางตัวนำ รางตัวนำดังรูปนะ ต่อเข้ากับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ ความต้านทาน 3 โอห์ม นะครับ แบตเตอรี่ 12 โวลต์ ความต้านทาน 3 โอห์ม คือความต้านทานภายในนะ 3 โอห์ม ดังรูปนะครับ AB อยู่ในสนามแม่เหล็กที่มีทิศตั้งฉากอ้าวตั้งฉากอีกแล้วแสดงว่า เซตาคือ 90 เนาะ นะครับ 90 องศา นะครับ เหมือนกับสมการข้อเมื่อกี้ นะครับ สนามแม่เหล็กมีขนาด 0.1 เทสลา สนามแม่เหล็กจะทำให้เกิดแรง หาแรงอีกแล้ว นะครับ แรงกระทำต่อลวด AB เท่าไหร่ นะครับ คือเราดูรูปข้างล่างเนี่ยรูปข้างล่างนะว่า มันมี ลวดตัวนี้นี่ลวด AB ไหมที่ครูไฮไลท์ไว้นี่ นะครับ มันวางพาดอยู่ตรง รางตัวนำ วางตั้งฉากเลยเห็นไหมตั้งฉากตรงนี้ตั้งฉาก ไอ้ที่เราเห็นเป็นกากบาทเนี่ยก็คือสนามแม่เหล็กใช่ไหมมีทิศพุ่งเข้าไปข้างในระนาบหน้ากระดาษ นะครับ ตัว B นี่ B คือสนามแม่เหล็กนะพุ่งเข้าไปข้างในลูก ไอ้รางนี้มันอยู่ห่างจาก ด้านบนด้านล่างตรง A กับ B ห่าง 5 เซนติเมตร นะครับ เพราะตรงนี้นักเรียนต้องเปลี่ยนหน่วยนะ ตัว L คือความยาวลวดตรงนี้ ต้องจาก 5 เซนติเมตรทำเป็นเมตรก็5คูณ10กำลังลบ2เนาะเมตร นี่สิ่งที่เราทราบ ทีนี้ในเซลล์ไฟฟ้าตัวนี้มันจะมีขั้วบวกขั้วลบใช่ไหมขีดยาวนี่คือขั้วบวกลูก กระแสไฟฟ้าจะมีทิศออกจากขั้วบวกเสมอไหลวนมาตามรางลวดตัวนำผ่าน A มา B นะครับ ทิศของกระแสไฟฟ้ามีทิศลงมาข้างล่างลูก ไอแบตเตอรี่ตัวนี้มันมีความต้านทานภายในตัว R เล็กนี่เท่ากับ 3 โอห์มนะนิดเดียวปกติมันจะมีค่าประมาณ 1 2 3 โอห์ม นะครับ ประมาณนี้ถ้าเราเอากดมือขวา นะครับ มาตรวจสอบทิศของแรงที่กระทำต่อ เส้นลวดเนี้ย นะครับ นี่กดมือขวานะครูวาดรูปไปตรงนี้ อันนี้มือขวาของเราลูก4 นิ้วนี่แทนทิศของ กระแสไฟฟ้ามีทิศพุ่งลงนี่4 นิ้วนี่คือแทนทิศของกระแสไฟฟ้าเลย นะครับมือขวาเรานี่คว่ำเข้าไปข้างในกระดาษ เพราะว่าอะไร เพราะทิศของสนามแม่เหล็ก B ตัวนี้ลูก B ตัวนี้มันพี่ทิศพุ่งเข้าไปข้างใน สนามแม่เหล็กจะมีทิศพุ่งออกจากฝ่ามือนักเรียนเสมอ เห็นไหมถ้ามันพุ่งเข้าก็ หันฝ่ามือเข้าไปข้างใน ถ้ามันพุ่งออกก็หันฝ่ามือออกมาข้างนอก เพราะหัวแม่มือแทนทิศของแรง เนี่ยเราจะเห็นว่าแรงตัวนี้แหละทำให้เหล็กมันเกิดการเคลื่อนที่ หรือเคลื่อนที่หรือไม่เคลื่อนที่ก็ตามแหละ คือมันเกิดแรงกระทำถ้าเคลื่อนที่มันต้องเคลื่อนที่มาทางขวามือใช่ไหม นะครับ เกิดความเร็วขึ้นทางนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เขากำหนดให้เนาะนักเรียนก็ทราบหนึ่ง V คือ แรงเคลื่อน หรือ E ก็ได้ลูกตัว E ใหญ่นะ 12 โวลต์ความต้านทาน 3 โอห์ม ทางภายใน นะครับ ส่วนความต้านทานภายนอกตัว R ใหญ่นี่คือเขาไม่กำหนดมาคือเราให้เท่ากับ0ความต้านทานภายนอกคืออะไรก็อาจจะเป็นความต้านทานของพวกเส้นลวดนี่ก็ได้ลูกเป็นหลอดไฟหรือที่เขาเรียกว่าโหลดลูกโหลด อะไรก็ตามที่มาต่อในวงจรที่อยู่นอกเซลล์ล่ะเขาเรียกว่าโหลด อันนี้เป็นศูนย์เราก็ไม่ต้องเอามาคิด ขนาดสนามแม่เหล็ก 0.15 เทสลานะครับ มุมระหว่าง สนามแม่เหล็กกับ ความยาวของลวด 90 องศาคือตั้งฉากกัน นะครับ ทีนี้ขั้นตอนที่1เนี่ย นะครับ นักเรียนจำกฎของโอห์มได้ไหมลูก V เท่ากับ IR ทำไมต้องใช้กฎนี้ เพราะโจทย์ไม่ได้กำหนดค่าของกระแสไฟฟ้ามาใช่ไหม นะครับ กระแสไฟฟ้า เขาไม่ได้แจ้งมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สมการนี้เพราะมันมี I ติดอยู่ในสมการนี้ V เท่ากับ IR ใช่ไหม นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะหา I ลูก ตัว R นี่ R ใหญ่นี่คือเป็นศูนย์แล้วล่ะ เพราะเขาไม่กำหนดความต้านทานภายนอกมา มีแต่ความต้านทานภายใน คือ 3 โอห์มใช่ไหมตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น I ตัวนี้ลูก I ตัวนี้ เรากลับสมการใหม่ใช่ไหมก็คือ V ส่วนด้วย นะครับ V ส่วนด้วย R รวมลูก R รวมคือความต้านทานรวมทั้งวงจรเลย นะครับ V ตัวนี้คือ 12 ใช่ไหมเราแทน 12 ลงไปเลยลูก ตัว R ก็คือมี 3 โอห์มตัวเดียวนี่ 3 โอห์มเราไปแทนเลยนะครับ 3 หารกันได้ลงตัวไหม นะครับ ลงตัวพอดีใช่ไหม นะครับ เพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้าตรงนี้ได้ 4 แอมแปร์ นี่ทราบกระแสแล้วเนาะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปลูกสิ่งที่เขาต้องการหาก็คือเราต้องการหา แรงใช่ไหมแรงแม่เหล็กเท่ากับเท่าไหร่ สมการเดิมลูก F เท่ากับ I L B ไซน์เซตาเราไม่ต้องเอามานะไซน์เซตาเพราะไซน์90 มันมีค่าเท่ากับ1เนาะ เราก็อย่าเอาแค่นี้เองนะครับ นะ F เท่ากับ I L B เพราะฉะนั้นเราแทนค่าลงไปเลยลูกตัว I ก็ 4 แอมป์ใช่ไหมตรงนี้ 4 แอมป์ นะครับความยาวลวดใช่ไหม5คูณ10กำลังลบ2ก็คูณเข้าไป5คูณ10กำลังลบ2นะครับ B คือเท่าไหร่ลูก B คือขนาดสนามแม่เหล็ก 0.1 0.15 4 5 20 ลูก 4 5 20 20 ไปคูณกับ 0.15 0.15 แล้วคูณด้วย 10 กำลังลบ 2 20 คูณ 0.15 เป็นเท่าไหร่ครับ มีใครตอบได้ไหมลูก3เนาะได้ 3 พอดีนะครับ3คูณ10กำลังลบ2อย่าลืมหน่วยของแรงมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับอันนี้คือตอบนะใครที่ยังไม่ได้ทำไปดูนะครับ หรือใครทำแล้วนะครับ ถูกต้องไหมนะครับ ถ้าไม่ถูกไปแก้ไขนะครับ ส่วนข้อที่ 7 ก็เป็นข้อสอบเข้าเรียนต่อเหมือนกันนะครับ แต่ข้อ 7 นี้ครูได้ทำคลิปไว้ในช่อง YouTube ที่ช่องว่าครูชาญนะครับ ครูชาญเนี่ยคือครูทำขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนม.6 ขนพนี่แหละดูนะครับ ครูได้เฉลยและให้เราไปศึกษาในช่อง YouTube นะครับ ที่ครูทำไว้นะครับ ในรายวิชานี้ให้แสดงวิธีทำวิธีคิดให้ไปศึกษาด้วยตัวเอง เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้นะครับ ก็จะมีตัวเลือกอยู่ 4 ตัวเลือกลูก 1 2 3 เราทำแล้วเห็นว่ามันตรงกับข้อไหนก็ตอบวงกลมหรือกากบาทก็ได้ ให้แสดงวิธีทำด้วยลูกเอาไม่บอกครูเลย พงพัฒน์พงพักเข้ามาแล้ว โอ้ยก็ไม่บอกครูเนาะพงพักโอเคลูกเข้ามาได้แล้วนะครับ พอดีพอดีนะครับ เข้ามาแล้วครูตั้งออโต้อยู่แต่มันค้างหรือเปล่านะครับอ่ะก็จะเจอกันนะครับ วันนี้ก็เบาๆคาบเดียวนะครับ ก็ไปศึกษาไปดูงานส่งให้ตรงเวลานะ ก็ส่งไปเรื่อยๆลูกครูกำหนดไว้ตามนั่นแหละ ส่วนไฟล์ที่เราส่งที่ส่งงาน เดี๋ยวครูจะส่งให้ดูในกลุ่มไลน์ 6/8 แล้วนะครับเดี๋ยวครูเช็คชื่อนิดหนึ่งนะ ให้มันตรงกันหน่อยนะครับ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งอ้าว15 คนแล้วทีนี้15 คนนะครับอ้าวอย่าพึ่งออกไปนะครับ อย่าพึ่งออกไป ก็อย่าลืมไปศึกษานะครับ ไปศึกษาดูคลิปในช่อง YouTube แล้วก็ลิงก์ที่ครูให้อาจจะเป็นลิงก์ภายนอกก็ได้นะครับ เรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับเนื้อหานี้นะครับ